สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวบางกรวยนะครับ ก็เริ่มจากนี้เลยนะครับ ถนนบางกรวยจงถนอม แล้วก็ต่อด้วยบางกรวยไทรน้อยนะครับรับรับชมกันเลยนะครับสตาร์ทก็เริ่มมาจากเลี้ยวซ้าย จากฝั่งถนนราชพฤกษ์ ก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์แถวๆนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง คือตรงนี้ ไม่ได้มีตึกแถว แต่ว่า จะเป็นแหล่งหรือว่าที่ ที่เขาทำเนี่ยก็คือเป็น ไม่ใช่คอนโดนะครับ เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่ค่อนข้างจะหรูหราเลยแหละนะหลายโครงการ หนาแน่นอัดแน่นไปด้วยไอ้โครงการหรูๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็คืออยู่ย่านบางกรวยติดกับกรุงเทพนะครับ ตรงนี้แล้วก็ การคมนาคมค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะครับ มีรถไฟฟ้า ถนนหนทางค่อนข้างที่จะ สะดวกนะครับ ในเรื่องของตึกแถวนี่ก็ ของเก่าค่อนข้างจะ อยู่ดั้งเดิมนะครับ ไม่ค่อยมีการสร้างใหม่ ก็จะมีการสร้างใหม่ก็คือโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะหลายๆโครงการ บางโครงการนี่ชื่อแปลกๆก็มีนะครับ เพเวอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ Habitat อะไรพวกนี้ ก็คือ ดูๆก็เหมือนเป็นชื่อฝรั่งนะ แต่ว่า อ่านแล้วมันยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะโอเค อ่ะดูเรื่องราวของเรากันต่อนะครับแอดมินก็ นำเสนอนะฮะในเรื่องของหมดยุคหรือยัง ในเรื่องของการ ก่อสร้างตึกแถวใหม่ๆฮะ หรือว่าตึกแถวอาคารพาณิชย์ที่เก่าเนี่ยเขายังมีการ ทำธุรกิจธุรกรรมหรือว่ากิจการอะไรบ้างหรือเปล่านะ ก็ มาเรื่อยๆนะฮะดูกันมาเรื่อยๆตรงนี้ก็อย่างที่เคยเกริ่นนั่นแหละตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่ติดกับกรุงเทพนะครับ บางกรวย นนทบุรีก็ติดแถวๆนู้นเลยนะครับ อันนี้โทษทีนะตรงนี้ก็มีคอนโดหนึ่งตึก แล้วก็ จะเป็น เหมือนที่เคยเกริ่นนะฮะไอ้ที่สีส้มๆปลิวไสวเนี่ยเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่ ขึ้นและกำลังเปิดขายอยู่นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างหรูหราเลยแหละแพงนะตรงนี้เนี่ย หลายๆโครงการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นิยมกันมาก่อสร้างในเรื่องของ โครงการหมู่บ้านจัดสรรนะราคานี่แปดล้านเก้าล้านสิบล้านนี่ก็มี ดูกันต่อนะครับ ตรงนี้เห็นมีที่โล่งละที่ว่างเปล่า ประกาศให้เช่านะฮะตรงนี้ ก็ใครที่มีหัวการค้าหัวธุรกิจก็สามารถได้มาดูได้ อันนี้ก็ ไม่เชิงว่าเป็นอาคารพาณิชย์นะฮะเป็นคล้ายๆทาวน์เฮาส์ เป็นคล้ายๆทาวน์เฮาส์แต่ว่าทำมาค้าขายได้นะตรงนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ บนถนน บางกรวยจงถนอมก่อนนะ ตรงนี้เป็นบางกรวยจงถนอม ก็ หยุดให้รถผ่านนิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่รับชมกันต่อนะครับ ก็ ดูกันต่อนะสองฝากฝั่งก็อย่างที่เคยเกริ่นไว้นั่นแหละนะครับ โครงการหมู่บ้านจัดสรรเพียบ เนี่ยใครมองมองหาทำเลที่อยู่นี่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเหมาะแหละเพราะว่าเยอะแยะกันเหลือเกินนะครับ โครงการเนี่ยมี สิบล้านยี่สิบล้านก็ยังจะมีนะเห็นป้ายแวบๆนะครับ ตรงนี้ ส่วนใหญ่เป็นโครงการเดี่ยว ที่ขึ้นขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้โอเคครับมาดูเรื่องราวกันต่อนะครับ ตก ตึกแถวนะฮะตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะแต่จะมีเป็น โครงการนั่นแหละหมู่บ้านนะครับขึ้นเยอะ จะต่างจากในเมืองค่อนข้างจะเยอะเลยแหละในเมืองก็จะเป็น หมดยุคตึกแถวถ้าไม่มีตึกแถวก็จะเป็นคอนโดแต่ตรงนี้ถ้าไม่มีตึกแถวก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นบ้านหลังใหญ่ๆหลายๆหลังเนี่ยประมาณนั้น ก็ดูกันนิดนึงนะครับว่ามีอะไรกันบ้างมีเนี่ย ก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ ที่มีธงริว ประกาศเนี่ยก็คือเป็นจุดแสดงว่าเขากำลังเริ่มมีการก่อสร้างและก็ เปิดขายบ้านนะฮะตรงนั้น แล้วก็จะมี โรงแรมบ้างคอนโดบ้างนะฮะแล้วก็จะมี อพาร์ตเมนต์พวกนี้ก็จะ ผุดขึ้นอยู่นะตาม บริเวณ สองฝั่งข้างทางนะครับตรงนี้ก็จะมี แต่จะเยอะก็ก็นั่นแหละไม่พ้นในเรื่องของหมู่บ้านนะโครงการต่างๆนะ อันนี้เข้ามาข้ามสะพานบางกรวยนะฮะตรงนี้ ข้ามสะพานมาก็ เข้า จะเป็นตัว เทศบาลนะตรงนี้เทศบาลบางกรวยแหละ เข้าสู่เทศบาลก็จะมีหน่วยงานราชการนะครับทั้งโรงพยาบาล สำนักงานเทศบาลหรือไม่ก็พวกสถานีตำรวจตำรวจเนี่ยก็จะอยู่ แล้วก็ตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็จะตามมาเหมือนกันนะเพราะว่าจะ เขาก็จะเข้าใจไงว่าตรงไหนจะมีคนเข้ามาเยอะแยะเนี่ยตรงนี้แต่ว่าตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ก็ไม่ค่อยคึกคักนะฮะตรงนี้ดูสังเกตก็ค่อนเงียบๆนะตรงนี้ ก็หลังจากนี้ก็เลี้ยว ถึงถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับตรงนี้ เริ่มบางกรวยไทรน้อยแอดมินเคยมาครั้งเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วเนี่ย รถติดมากนะครับตรงนี้แล้วก็เขามีการก่อสร้างถนนนะไปแทบไม่ได้เลย ครั้งนี้เห็นว่านานแล้วแอดมินก็เลยเข้าเข้ามาอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงกันบ้างก็ ก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้แต่ก็ข้างหน้านี่ไม่แน่ใจนะฮะต้องดูไปเรื่อยๆ อ่าในเรื่องราวของบทยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์กันต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นรูปเป็นหงส์ตรงนั้นก็คือวัดชลอ ก่อนหน้านี้แอดที่แอดเคยมาเคยเคยไม่ใช่ เคยมาแหละเคยผ่านหลงเข้าผ่านเนี่ยโอ้โหรถติดกันแบบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะเขาทำถนน อ่าตรงนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงกับว่า เสร็จเต็มที่นะก็คือยังมีจะมีการเก็บรายละเอียดถ้าเก็บเต็มที่เขาก็จะมี อ่า ทำ เนี่ย ยังทำอยู่นะฮะตรงนี้ก็ยังน่าจะ ต้องมีการเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแหละนะครับตรงนี้โอมาคราวก่อนเนี่ยบุ๊บบอกได้เลยนะสยองมาก ติดกันจนแทบจะเห็นแต่มีแต่คนบ่นเมื่อไรจะเสร็จอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะฮะพอมาถึงตรงนี้ก็ยังมีการก่อสร้างกันอยู่ ถนนก็ผิวครุขระนะฮะตรงนี้ในเรื่องการค้าขายก็คงจะเงียบไปแหละเพราะว่าถ้าถนนหนทางอย่างนี้ มันไม่ค่อย โอเคเนี่ยคนเขาไม่ค่อยอยากจะมาเพราะถึงจะโอเคยังไงบางทีเขาก็เข้าห้างไปเลยเพราะว่าที่จอดรถไม่มีลำบาก เนี่ย ดูสภาพโครงเคงโครงเคงไปเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ อันนี้ยังอยู่บนถนนอันนี้บางกรวยไทรน้อยนะครับ ตึกแถวทั้งสองฝั่งและส่วนใหญ่จะฝั่งทางด้านขวามือนะจะ เปิดทำมาค้าขายแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเงียบแหละ ก็ดูกันเอาเองนะครับตรงนี้ ก็ มาถึงตรงนี้ก็ยัง ก็เข้าใจนะว่าเนี่ย ยังมีการก่อสร้างถนนอยู่เหมือนกันอันนี้ก็ถ้าหากว่า ใครที่จะช่วงนี้นะครับช่วงแอดมินเนี่ย ที่มาช่วงนี้เนี่ยถ้าใครดูนี่นะ ก็ถ้าพิเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงแหละนะฮะ เพราะว่าถนนขรุขระมากเพราะว่ายังไม่ได้เรียบร้อยยังทำอยู่ ก็น่าเห็นใจก็นั่นแหละตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ข้างๆเนี่ย เอ่อคือคนไม่ค่อยสะดวกนะก็คงจะ เอ่อ ลำบากนะที่จะ ทำมาค้าขายนะฮะขายดิบขายดีประมาณนั้น นี่ฮะ คือการ ตรงนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียข้อเสียก็คือที่จอดรถไม่มี บางทีก็ ไม่สะดวกสำหรับคนที่จะมาติดต่อค้าขายหรือว่าซื้อของอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็นี่ฮะ เห็น ตรงนี้ก็ ขรุขระนะครับ ถนนกำลังก่อสร้าง นี่ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ดูกันต่อ ไอ้บางกรวยไทรน้อยกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็ คือมันก็เงียบโดยอัตโนมัติแหละ เพราะว่ามีการก่อสร้างถนน ถนนก็ยังสร้างยังไม่เสร็จเลย อันนี้ก็วิ่งก็เบาๆนะ เพราะว่าสงสารรถเหมือนกัน อืม ครับดูต่อเลยนะครับ ในเรื่องของยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ ตรงนี้ เลยมาจาก อำเภอบางกรวยเนี่ยที่นี่แล้วริวเนี่ยก็คือ ไม่ใช่คอนโดนะครับ เป็นหมู่บ้านจัดสรรค่อนข้างที่จะอย่างที่ว่าเลย หมดยุคตึกแถวหรือยังนะฮะ ก็เป็นคำถาม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเนี่ยฮาบิแทต เนี่ยโครงการหมู่บ้านจัดสรรเยอะๆเลยนะครับ ตรงนี้ทั้งสองฝั่งแหละนะฮะบางทีก็แอดมินก็ตัดออกบ้างอะไรเนี่ย ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ยัง วิ่งอยู่บนถนนนะครับ บางกรวยไทรน้อย ซึ่งจะมุ่งหน้าไปนู่นเลยนะครับ นครอินทร์ เนี่ยจะจะปิดคลิปตรงนครอินทร์นะครับ ตรงนี้ สำหรับถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ ที่ผ่านมาก็ยังมีการก่อสร้างถนนนะครับ ก็ ถ้าหากว่า ไม่มีความจำเป็นก็เลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงนะครับ ตรงนี้เพราะว่า ติดติดไม่ติดก็โครงเคลงนะฮะสำหรับรถสงสารครับ คลิปบทยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ บางกรวยจงถนอม แล้วต่อด้วยบางกรวยไทรน้อย ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆสำคัญที่สุดขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์ โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ